สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การร่วมสำรวจเรื่องราวที่ทั้งลึกลับ แล้วก็น่าฉงนกันอีกครั้งนะครับ เวลาเราพูดถึงนาซีเยอรมนีเนี่ยภาพที่นึกถึงก็มักจะเป็นสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมครับ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือระบอบเผด็จการที่ น่ากลัว แต่เชื่อไหมครับว่าท่ามกลางเรื่องโหดร้ายเหล่านั้นเนี่ย มีภารกิจลับสุดยอดที่หมกมุ่นกันแบบจริงจังมากซ่อนอยู่ นั่นคือการตามล่าจอกศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Grail วัตถุในตำนานที่เรารู้จักกันดีจากเรื่องเล่าของกษัตริย์อาเธอร์นี่แหละครับ
ฟังดูเหมือนพล็อตหนังผจญภัยเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนมาก แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ แล้วหัวเรือใหญ่ที่ผลักดันภารกิจนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นเลย เขาคือไฮน์ริช ฮิมเลอร์หนึ่งในผู้มีอิทธิพลสูงสุดของพรรคนาซี แล้วก็เป็นผู้นำหน่วย SS ที่น่าเกรงขามนั่นเอง
ความหลงใหลในจอกศักดิ์สิทธิ์ของเขานี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยค่ะ
ครับผมคำถามสำคัญเลยก็คือ อะไรล่ะที่มันขับเคลื่อนความพยายามที่ ดูพิสดารขนาดนี้ มันเป็นแค่ความเชื่อส่วนตัวของคนมีอำนาจ หรือว่ามันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น เป็นการผสมผสานที่อันตรายระหว่างตำนาน อุดมการณ์สุดโต่งกับความทะเยอทะยานทางการเมือง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ซับซ้อนนี้กันครับ ก่อนอื่นอาจจะต้องเข้าใจบริบทนิดนึงนะครับว่าระบอบนาซีเนี่ยเขาไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการเมืองการทหารอย่างเดียว
อืม ใช่ค่ะ
แต่อุดมการณ์ของพวกเขามันหยั่งรากลึกในพวกตำนาน เรื่องเล่าปรัมปรา แล้วก็การบิดเบือนประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ เพื่อให้เข้ากับแนวคิดเรื่องความเหนือกว่าของเชื้อชาติอารยัน
ครับ ถึงขนาดพยายามตีความใหม่ว่าพระเยซูไม่ใช่ชาวยิว แต่เป็นชาวอารยันเพื่อให้เข้ากับเรื่องของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจนะคะ คือความแตกต่างในมุมมองระหว่างผู้นำนาซีด้วยกันเอง อย่างฮิตเลอร์เนี่ยอาจจะมองวัตถุในตำนานพวกนี้ในเชิงสัญลักษณ์มากกว่านะคะ แบบใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ ปลุกความเป็นชาตินิยม
อ๋อ ครับ
แต่สำหรับฮิมเลอร์แล้วเนี่ย เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก เป็นเรื่องส่วนตัวเลยก็ว่าได้ เขาหมกมุ่นจริง ๆ ค่ะ กับเรื่องลี้ลับไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา ตำนานนอกรีตของชนเผ่าเยอรมันโบราณ
อืม
เขาพยายามสร้างสิ่งที่คล้ายๆ กับศาสนาเทียม หรือ pseudo religion ขึ้นมาใหม่ให้กับหน่วย SS โดยเชื่อมโยงกับภาพลักษณ์ของอัศวินยุคกลาง อัศวินโต๊ะกลม สัญลักษณ์โบราณต่างๆ
อ๋อ คือพยายามจะสร้างรากฐานทางจิตวิญญาณแบบใหม่ที่ มัน แยกจากศาสนาคริสต์เดิมๆไปเลย แล้วก็ผูกกับนาซีโดยตรง
ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วความพยายามสร้างศาสนาเทียมที่ว่าเนี่ย มันเชื่อมโยงกับการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นวัตถุทางกายภาพยังไงครับ คือเขามีความคาดหวังว่าจะใช้จอกนี้ทำอะไรในพิธีกรรมเหล่านั้น หรือว่าเสริมพลังอำนาจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ฮิมเลอร์มองว่าวัตถุในตำนานพวกนี้ โดยเฉพาะจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันมีพลังอำนาจที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์
เชื่อว่ามีพลังจริง ๆ เลย
ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่าการได้ครอบครองวัตถุเหล่านี้ จะช่วยเสริมบารมี ความชอบธรรมให้กับระบอบนาซี แล้วก็หน่วย SS ทำให้ดูมีความขลังศักดิ์สิทธิ์เชื่อมโยงกับพลังอำนาจโบราณตามความเชื่อของเขา
อืม
จอกศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ใช่แค่ถ้วยธรรมดา แต่เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างระเบียบโลกใหม่ ตามแนวคิดนาซี แล้วก็อาจจะใช้ในพิธีกรรมลับ เพื่อเสริมพลังทางจิตวิญญาณให้กับเหล่าผู้นำ SS ด้วยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนนิยายแฟนตาซีเลยนะครับเนี่ย แต่เขาก็เอาจริงเอาจังมากถึงขนาดมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับภารกิจนี้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีตัวละครสำคัญเลย
ครับ มาถึงตัวละครเอกคนสำคัญในองค์แรกของเรื่องนี้กัน เขาคือออตโตรานครับ เป็นนักเขียนแล้วก็นักประวัติศาสตร์สมัครเล่นชาวเยอรมัน ที่หลงใหลในตำนานจอกศักดิ์สิทธิ์มากๆเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ
อืม
สงครามครูเสดต่อต้านจอกศักดิ์สิทธิ์ในปี 1933 ซึ่งเสนอทฤษฎีที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้หายไปไหน แต่ถูกซ่อนไว้โดยกลุ่มคาทา
อ๋อ กลุ่มในยุคกลาง
เอกครับ นิกายศาสนาในยุคกลางที่ปราสาทมงเซกัวทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ก่อนที่พวกเขาจะถูกกำจัดไป
แล้วปรากฏว่าหนังสือกับทฤษฎีของรานเนี่ยไปเข้าตาฮิมเลอร์พอดีเลยค่ะ
ครับผม ฮิมเลอร์ซึ่งกำลังมองหาหลักฐานสนับสนุนแนวคิดเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมของชาวอารยันอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
รู้สึกประทับใจในแนวคิดของรานมาก ถึงขนาดเชิญรานให้เข้าร่วมหน่วย SS เลย
แล้วที่สำคัญคือให้การสนับสนุนด้านเงินทุนเต็มที่เลยนะคะ
โห
เพื่อให้รานเดินทางไปฝรั่งเศส แล้วก็พิสูจน์ทฤษฎีของตัวเองให้ได้ คือตามหาจอกให้เจอนั่นแหละค่ะ
แล้วรานเขาก็ตอบรับข้อเสนอด้วยความกระตือรือร้นเลย เข้ารวม SS ดูเหมือนจะเชื่อมั่นในภารกิจนี้มาก
ขอขยายความเรื่องกลุ่มคาทานิดนึงนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
พวกเขาเป็นขบวนการทางศาสนาคริสต์ที่เคยรุ่งเรืองมากๆในช่วงศตวรรษที่ 12 ถึง 13 โดยเฉพาะทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ความเชื่อของเขามีหลายอย่างที่แตกต่างจากคริสตจักรโรมันคาทอลิกตอนนั้น เช่นเชื่อเรื่องพระเจ้าองค์ดีองค์ชั่ว ปฏิเสธโครงสร้างอำนาจพิธีกรรมหลายอย่าง
อ๋อ ครับ
ทำให้ถูกศาสนจักรมองว่าเป็นพวกนอกรีตหรือ heretics นะคะ
อืม
สุดท้ายก็เลยถูกปราบปรามอย่างโหดเหี้ยมในสงครามครูเสดที่เรียกว่าสงครามครูเสดอัลบิเจนเซียน
สงครามเพื่อกำจัดพวกเขาโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ จนกลุ่มคาทานี่คือล่มสลายไปเลย ปราสาทมองเซกัวก็เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายที่ถูกตีแตกในปี 244
แล้วรานก็เชื่อว่าก่อนที่ปราสาทมงสกัวจะแตกเนี่ย ชาวคาทากลุ่มหนึ่งได้แอบเอาสมบัติล้ำค่าที่สุด ซึ่งเขามั่นใจว่าเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์หนีรอดออกไปได้
แล้วเอาไปซ่อนไว้ในถ้ำแถวนั้น
ใช่ครับ ในเครือข่ายถ้ำที่ซับซ้อนใต้ภูเขาแถวนั้น เขาใช้เวลาหลายปีเลยนะสำรวจถ้ำต่างๆ รอบปราสาทมงเซกัว
ด้วยเงินสนับสนุนจากฮิมเลอร์นี่เอง
ครับผม เขาเจอภาพสลักโบราณตามผนังถ้ำเจอสัญลักษณ์รูปดาวห้าแฉกที่เขาตีความว่าเป็นของชาวคาทา
อืม
แล้วก็ถึงกับเจอโครงกระดูกมนุษย์ในถ้ำด้วย ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้เขามั่นใจในทฤษฎีตัวเอง แล้วก็รายงานกลับไปหาฮิมเลอร์อย่างตื่นเต้นเลย
แต่ชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านิยายผจญภัยนะคะ
ครับ ชีวิตจริงมันไม่เหมือนในหนัง
ใช่ค่ะ เรื่องราวของออตโตรานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย ภายใต้เครื่องแบบ SS และความฝันที่จะเจอจอกเนี่ย ชีวิตเขากลับเต็มไปด้วยความย้อนแย้ง อันตรายที่ซ่อนอยู่
มีข้อมูลว่ายังไงบ้างครับ
มีข้อมูลชี้ว่าเขามีเชื้อสายยิวทางฝั่งแม่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันขัดแย้งรุนแรงกับอุดมการณ์เหยียดเชื้อชาติของนาซี
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยในยุคนั้น
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นยังมีข้อกล่าวหาว่าเขาเป็นพวกรักร่วมเพศอีกด้วย ซึ่งในสังคมนาซี โดยเฉพาะในหน่วย SS เนี่ย ถือเป็นเรื่องต้องห้ามแล้วก็น่ารังเกียจอย่างยิ่งเลย
การใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ระบอบนาซี โดยเฉพาะเป็นสมาชิก SS แล้วมีความลับที่ขัดต่อกฎเกณฑ์ อุดมการณ์แบบนี้เนี่ย มันเสี่ยงอันตรายมากๆเลยนะครับ
มาก ๆ ค่ะ แรงกดดันไม่ได้มาจากแค่การปกปิดตัวตนนะคะ แต่ยังมาจากการทำงานให้สำเร็จตามความคาดหวังของผู้มีอำนาจด้วย
ครับ การได้รับภารกิจสำคัญอย่างการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์จากคนระดับฮิมเลอร์เนี่ย
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายกลับล้มเหลว หาไม่เจอ
ครับ หาวัตถุที่เชื่อว่าจะเปลี่ยนโลกได้ไม่เจอ มันย่อมสร้างแรงกดดันมหาศาล
ความล้มเหลวในสายตาของผู้นำนาซี อาจหมายถึงการหมดความสำคัญ หมดการสนับสนุน หรือแย่กว่านั้น คือถูกมองว่าเป็นภัย แล้วก็อาจถูกกำจัดได้เลย
และดูเหมือนว่าชะตากรรมของรานจะเดินไปทางนั้นจริง ๆ นะครับ หลังจากใช้เวลาทรัพยากรไปเยอะมากกับการสำรวจถ้ำก็ยังไม่พบจอกศักดิ์สิทธิ์หรือหลักฐานที่จับต้องได้จริง
ก็ยังไม่เจอ
ๆ ทำให้เขาค่อยๆ หมดความน่าเชื่อถือ หมดความสำคัญในสายตาฮิมเลอร์ไป
ในปี 1937 เขาถูกกล่าวหาเรื่องความประพฤติ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องรักร่วมเพศเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ถูกลงโทษด้วยการลดตำแหน่ง
ลดตำแหน่งแล้วส่งไปไหนครับ
ส่งไปทำหน้าที่ยามในค่ายกักกันดาคาว แล้วต่อมาก็ที่บูเคนวัลเป็นเวลาหลายเดือนเลย
โหประสบการณ์ในค่ายกักกันคงทำให้รานตาสว่างเลยนะครับ ได้เห็นความโหดร้ายที่แท้จริงของระบบที่เขาเคยเข้าร่วมด้วยความฝันเฟื่อง
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เขาลาออกจากหน่วย SS ในปี 1939 คนไปเจอศพเขาแข็งตายอยู่บนภูเขาหิมะในแคว้นทิโรลออสเตรีย
สาเหตุการตายทางการบอกว่าฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะ แต่หลายคนก็เชื่อว่าเขาอาจจะถูกบีบให้จบชีวิตตัวเอง หรืออาจถูกสังหารเพื่อปิดปากรักษาเกียรติของ SS หลังจากความลับต่างๆ มันเริ่มแดงขึ้นมา
ความล้มเหลวจุดจบที่น่าเศร้าของราน เป็นเรื่องน่าผิดหวังสำหรับฮิมเลอร์แน่นอนนะครับ แต่ดูเหมือนว่าความหมกมุ่นของเขากับจอกศักดิ์สิทธิ์ มันยังไม่จบ
ยังไม่จบค่ะ
บางทีเขาอาจจะต้องการเรื่องราวความสำเร็จ หรือคนที่ดูเหมาะสมกับภารกิจในตำนานนี้มากกว่า ในสายตาของนาซี
ถูกต้องค่ะ และนี่คือจุดที่ตำนานบทใหม่ได้ก่อตัวขึ้นมา เป็นเรื่องเล่าที่แพร่หลายในยุคหลังสงครามนะคะ อ้างว่าฮิมเลอร์ได้หันไปมอบหมายภารกิจนี้ให้กับคนที่ดูเป็นวีรบุรุษสงครามตัวจริง
ใครครับ
นั่นคือออตโต สกอร์เซนีค่ะนายทหารหน่วยรบพิเศษของ SS เจ้าของฉายาบุรุษที่อันตรายที่สุดในยุโรป
อ๋อ คนที่ดังๆจากปฏิบัติการช่วยมุสโสลินีใช่ไหมครับ ที่บุกไปช่วยออกมาจากยอดเขา
ใช่เลยค่ะ คนนั้นเลยดังมาก ๆ จากปฏิบัติการเหินฟ้าสุดระห่ำ บุกขึ้นไปช่วยเบนิโต มุสโสลินี ผู้นำอิตาลีออกจากการคุมขังบนยอดเขาแกรนซัสโซในปี 1943
แล้วตำนานว่ายังไงต่อครับเกี่ยวกับสกอร์เซนีกับจอกศักดิ์สิทธิ์
ตำนานเล่าว่าสกอร์เซนีเนี่ยซึ่งมีสายตาเฉียบคมแบบนักการทหาร ได้ไปสำรวจปราสาทมงเซกู แล้วมองเห็นความเป็นไปได้ที่ชาวคาธาอาจจะหนีออกจากปราสาทโดยการโรยตัวลงทางหน้าผาสูงชัน
จุดที่รานอาจจะมองข้ามไป
ใช่ค่ะ จุดที่คนอื่นอาจจะมองข้าม เพราะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ฮิมเลอร์ก็เลยประทับใจ มอบหมายให้สกอร์เซนีรับช่วงต่อภารกิจตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์จากรานไปเลย
ถึงกับอ้างว่าสกอร์เซนีไปขุดค้นบริเวณนั้นในปี 1944 ด้วย
มีการอ้างแบบนั้นค่ะ แต่ว่าตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้เน้นย้ำเลยนะคะ
ครับ
ว่าเรื่องราวที่ว่าออตโตสกอร์เซนีไปตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ที่มงเซกูนั้น ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมายืนยันเลยแม้แต่น้อยค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับ
จริงๆ ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ถูกแต่งเติมขึ้นมาทีหลัง บันทึกการปฏิบัติงานต่างๆ ของสกอร์เซนีในช่วงเวลาที่อ้างถึงในตำนานอย่างเช่น มีนาคม 1944 เนี่ย ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าเขาอยู่ที่อื่นค่ะกำลังบัญชาการรบหรือปฏิบัติภารกิจในแนวรบด้านตะวันออก หรือไม่ก็ในยูโกสลาเวีย
ไม่ได้อยู่ฝรั่งเศสขุดหาจอกเลย
ไม่ได้อยู่เลยค่ะ เรื่องนี้มีแค่อ้างอิงลอยๆ ในหนังสือยุคหลังสงครามไม่กี่เล่ม ซึ่งขาดความน่าเชื่อถือทางประวัติศาสตร์อย่างสิ้นเชิงเลย
อืม แล้วทำไมตำนานนี้ถึงเกิดขึ้นมาได้ล่ะครับ แล้วก็มีคนเชื่อด้วย
สิ่งที่น่าสนใจในเชิงการสร้างเรื่องเล่าก็คือทำไมตำนานนี้ถึงเกิดขึ้น แล้วก็ถูกเชื่อโดยบางคน คำตอบอาจจะอยู่ที่ภาพลักษณ์ของตัวละครค่ะ
ภาพลักษณ์
ใช่ค่ะ ตำนานมักต้องการวีรบุรุษ การมีชื่อของนักรบผู้กล้าหาญประสบความสำเร็จอย่างสกอร์เซนีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันย่อมทำให้เรื่องราวดูน่าตื่นเต้น ดูสมศักดิ์ศรีมากกว่าเรื่องของนักวิชาการอย่างออตโตราน ที่จบลงด้วยความล้มเหลวและความตายที่น่าเคลือบแคลง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับมันเหมือนเป็นการพยายามหาฮีโร่มาแทนที่ผู้แพ้ในเรื่องเล่า เพื่อให้มันน่าฟังมากขึ้นนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นนกลไกปกติของการสร้างตำนาน ที่มักจะเลือกใช้ตัวละครที่มีชื่อเสียง ภาพลักษณ์แข็งแกร่งมาผูกโยง แม้ว่าความจริงเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวเลยก็ตาม
เข้าใจเลยครับ แต่ถึงแม้จะไม่มีสกอร์เซนีมาเกี่ยวข้องจริง ๆ ฮิมเลอร์ก็ยังไม่ละความพยายามใช่ไหมครับ เขายังคงมองหาความเป็นไปได้อื่น ๆ ในการตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่
ถูกต้องค่ะ ยังไม่ยอมแพ้
ครับ นอกเหนือจากเส้นทางของรานแล้ว ฮิมเลอร์ก็ยังสำรวจลู่ทางอื่น ๆ อีก ในปี 1940 ตอนที่ฮิตเลอร์เดินทางไปสเปน เพื่อพบกับนายพลฟรังโก ฮิมเลอร์ก็ได้ถือโอกาสเดินทางยังอารามมอนเซรัต
อ๋อ อารามเก่าแก่บนภูเขาสูงใกล้บาร์เซโลนา
ใช่ครับ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ถูกเชื่อมโยงกับตำนานจอกศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะผ่านอุปรากรเรื่องพาซิฟอลของริชาร์ดวากเนอร์คีตกวีคนโปรดของฮิตเลอร์และนาซี
ที่ในเรื่องกล่าวถึงปราสาทจอกศักดิ์สิทธิ์ชื่อมอนโซวัตในเทือกเขาคิเรนีส
ครับ หลายคนเชื่อว่าวากเนอร์ได้แรงบันดาลใจมาจากอารามมอนเซรัตนี้เอง ฮิมเลอร์ไปที่นั่นพร้อมความหวังเลยนะ
แต่สุดท้ายก็
กลับเบอร์ลินมือเปล่าอีกเหมือนเคยครับ
การไล่ล่าวัตถุในตำนาน ความเชื่อเรื่องประวัติศาสตร์อารยันของฮิมเลอร์เนี่ยยังเชื่อมโยงอย่างแน่นแฟ้นกับอีกองค์กรหนึ่งที่เขาก่อตั้งขึ้นในปี 1935 ด้วยนะคะ
องค์กรอะไรครับ
สถาบันอันแอนนาเบอร์ค่ะ ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่ามรดกบรรพบุรุษ
ชื่อดูยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ วัตถุประสงค์ทางการคือการทำวิจัยทางโบราณคดี ประวัติศาสตร์ มนุษยวิทยา เพื่อค้นหาและพิสูจน์มรดกของเชื้อชาติอารยันนอร์ดิก แต่ในทางปฏิบัติแล้ว มันกลายเป็นเครื่องมือสร้างหลักฐานเทียม บิดเบือนประวัติศาสตร์ สนับสนุนแนวคิดเพ้อฝันต่างๆ ของฮิมเลอร์และนาซีไปค่ะ
มีโครงการอะไรแปลกๆบ้างครับที่สถาบันนี้ทำ
อานแอนเบอร์มีโครงการวิจัยสำรวจที่ฟังดูแปลกประหลาดเยอะมากค่ะ นอกจากการขุดค้นทางโบราณคดีในเยอรมนี ดินแดนอื่น ๆ เพื่อหาหลักฐานยืนยันอิทธิพลชาวอารยันในอดีต อย่างการเดินทางไปทิเบต
ครับ
ก็ยังมีภารกิจพิสดารอื่น ๆ ตามคำสั่งฮิมเลอร์ อย่างเช่น ความพยายามตามหาค้อนของทอร์เทพเจ้าในตำนานนอร์ส
หาค้อนเทพเจ้าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฮิมเลอร์เชื่อว่าเป็นอาวุธโบราณที่มีพลังมหาศาล หรือแม้กระทั่งส่งทีมไปศึกษาความเป็นไปได้ในการสกัดทองคำจากแม่น้ำต่างๆ ในเยอรมนี
ตามความเชื่อโบราณว่ามีทองซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ ตามความเชื่อนั้นเลย แม้สถาบันอาเนเนเบอร์จะไม่ได้มีภารกิจตามล่าจอกโดยตรง แต่ก็เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนทรัพยากร แล้วก็สร้างบรรยากาศทางปัญญาแบบเทียมๆ ที่เอื้อให้ความหมกมุ่นส่วนตัวของฮิมเลอร์อย่างเรื่องจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สามารถผลักดันต่อไปได้ในทางปฏิบัติค่ะ
ตามขาค้อนเทพเจ้านี่ฟังแล้วเรื่องจอกศักดิ์สิทธิ์ดูธรรมดาไปเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ก็ว่าได้ค่ะ
แล้วความเชื่อเหล่านี้มันไปสุดที่ตรงไหนครับ มีการสร้างสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางของความเชื่อเหล่านี้ขึ้นมาจริงๆไหม
มีค่ะ มีสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณและพิธีกรรม ที่ฮิมเลอร์หมายมั่นปั้นมือให้เป็นเหมือนปราสาทคาเมลอตของหน่วย SS เลย
ที่ไหนครับนั่น
คือปราสาทเวเวอร์สบูร์กค่ะ ปราสาทเก่าแก่ธงสามเหลี่ยมในแคว้นเวสต์ฟาเลียเยอรมนี
อ๋อ เคยเห็นรูปอยู่ครับ ทรงแปลกตาดี
ใช่ค่ะ ฮิมเลอร์เข้าครอบครองปราสาทนี้ในปี 1934 แล้วก็ทุ่มงบประมาณมหาศาลในการบูรณะ ตกแต่งใหม่ ตั้งใจให้เป็นศูนย์กลางของเหล่าผู้นำระดับสูงของ SS หรือ Obergruppenführer นะคะ ภายในมีการออกแบบที่อ้างอิงตำนานกษัตริย์อาเธอร์ อัศวินโต๊ะกลม มีห้องโถงใหญ่ที่เรียกว่า Obergruppenführer Saal ซึ่งมีพื้นโมเสกเป็นรูปดวงอาทิตย์สีดำหรือ Schwarze Sonne
สัญลักษณ์ลึกลับที่ฮิมเลอร์เอามาใช้
ใช่ค่ะ สื่อถึงพลังอำนาจโบราณตามความเชื่อของเขา แล้วก็มีแผนจะสร้างห้องใต้ดินทรงกลมที่เรียกว่า Gruft หรือห้องจอกศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห สร้างห้องสำหรับจอกศักดิ์สิทธิ์เลย
ใช่ค่ะ เพื่อใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมลับ แล้วก็เป็นที่เก็บรักษาแหวนประจำตัวของนายทหาร SS ที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่และก็ลึกลับมากเลยนะครับ ปราสาทเวฟเวสบุกนี่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมที่สุดเลย ของความพยายามฮิมเลอร์ในการสร้างกลุ่มอภิชนอัศวิน SS รุ่นใหม่ขึ้นมา โดยผสมผสานอุดมการณ์นาซีอันโหดเหี้ยมเข้ากับประเพณีเจอร์เมนิกโบราณ ลัทธินอกรีตและก็ตำนานอัศวินยุคกลาง
เพื่อสร้างความรู้สึกถึงภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นชนชั้นนำทางจิตวิญญาณให้กับหน่วยงานของเขา
ถูกต้องครับ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป โดยเฉพาะหลังสงครามโลกครั้งที่2จบลง เรื่องเล่าเกี่ยวกับการตามล่าจอกศักดิ์สิทธิ์ของนาซี ก็ยิ่งดูพิสดารและก็ห่างไกลความเป็นจริงมากขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ มันเริ่มไปไกลขึ้นเรื่อยๆ
มีเรื่องเล่าที่เหลือเชื่อมากๆ อย่างเช่นเรื่องจากหนังสือของ Howard Buchner อดีตแพทย์ทหารอเมริกัน ที่อ้างว่าได้รับข้อมูลลับจากเชลยศึก SS ว่าจริง ๆ แล้วสกอร์เซนีกลับมาที่สกอร์เซนีอีกแล้ว
<laughs> วนกลับมาอีกแล้ว
ครับ หาจอกศักดิ์สิทธิ์เจอที่มงเซกู แล้วได้ลักลอบส่งมันไปยังฐานทัพลับของนาซี ในทวีปแอนตาร์กติกา ด้วยเรือดำน้ำยูโบ๊ท
ค่ะ เรื่องแบบนี้ยิ่งตอกย้ำว่าตำนานสามารถเติบโต แล้วก็ถูกแต่งเติมเสริมสีสันไปได้เรื่อยๆ ตามจินตนาการของผู้เล่าผู้ฟัง
แต่ก็ยิ่งห่างไกลจากหลักฐานและความน่าเชื่อถือทางประวัติศาสตร์มากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ตัดกันอย่างน่าสนใจแล้วก็น่าเศร้านะคะ ระหว่างภารกิจในตำนานอันน่าตื่นเต้น การผจญภัยตามหาสมบัติล้ำค่า พลังเหนือธรรมชาติ
กับความเป็นจริงอันโหดร้าย ป่าเถื่อนของระบบนาซี และหน่วย SS
เราเห็นภาพฮิมเลอร์ฝันเฟื่องถึงอัศวิน จอกศักดิ์สิทธิ์ ปราสาทเวทมนต์ แต่ในขณะเดียวกันคนอย่างออตโตรานที่เข้าไปพัวพันกับความฝันนี้โดยตรง ก็ต้องเผชิญกับความจริงอันดำมืดของค่ายกักกัน การกดขี่ข่มเหง ความหวาดระแวง แล้วก็จุดจบที่น่าเศร้า
การตามล่าหาสิ่งที่อาจไม่มีอยู่จริง มันนำไปสู่โศกนาฏกรรมในชีวิตจริงของผู้คนได้เลย
ถูกต้องค่ะ
และท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าฮิมเลอร์จะทุ่มเททรัพยากร หรือส่งใครไปตามหามากแค่ไหน การตามล่าจอกศักดิ์สิทธิ์ของนาซีก็จบลงด้วยความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับ ไม่มีการค้นพบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ หรือมอบพลังอำนาจตามที่วาดฝันไว้
บางทีอาจเป็นเพราะว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ในฐานะวัตถุทางกายภาพนั้นไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะคะ
อาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณ หรือเป็นตำนานที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเป้าหมายทางการเมือง อุดมการณ์เท่านั้น
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ
ก่อนจะจากกันในวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายให้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับ ทำไมระบอบการปกครองที่ดูเหมือนจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ควบคุมทุกอย่างด้วยกำลัง โฆษณาชวนเชื่อ ถึงมักจะหันไปพึ่งพา หรือถึงขั้นหมกมุ่นกับตำนาน เรื่องเล่าปรัมปรา หรือความเชื่อเหนือธรรมชาติ
อืม น่าคิดนะคะ
การที่นาซีทุ่มเทความพยายามอย่างจริงจังในการตามล่าจอกศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความเชื่อ อำนาจ และการที่มนุษย์พยายามสร้างเรื่องเล่าเพื่อหาความหมาย ยืนยันตัวตน หรือแม้กระทั่งเพื่อควบคุมและจูงใจผู้อื่น สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้ไปกับเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ